สวัสดี ป้ามนมาเยี่ยมน้องเมฆ น้องเมฆง่วงนอนอยากกินนม ทำไมนมเลอะเทอะจังเลย ว้าว ว้าว นั่นน่ะ ว่าอยากนอนติลูก ตอนนี้อยู่เพื่อนน้องเด้อพี่น้องเด้ออืม มานะมานะ อืมอืมมา มา ได้ยินข่าวแม่เฒ่าจีดมาที่ยังไปเล่นน้ำเรากันนะ นั่งลูกมาเบิ่งมาไกวน้องเด้อลูกหลานเด้อ อืม
สบายดีจ้า คนทางไปไก่เนาะ กับเอื้อยกับไปเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งอาหารแลงเฮาเบิ่งเฮาสิซื้อหยังมากินกันเนาะ นี่หานคำเนาะ ปิดแล้วหานคำก็ได้
จะไปซื้อคำว่าต่างว่าสิพามหาหาคำ
เออว่าอย่างสั้นแล้วเอ้ย
<laughs>
ว่าอยากซื้ออยู่
ซื้อจากเท่าไรจากบาท
ก็อยากหนึ่งสลึงนี่แหละ
พ่ออยู่บ้านหน้าหนึ่งสลึงฮะแพงแพงแพง
เอาเอาหุ้นหนึ่ง
หุ้นหนึ่งก็ยังแพง
ยังแพงอยู่บ่
เอ้ยหุ้นหนึ่งก็สามพัน
ทำได้เหยบ่แม่นของปลอมได้เหย
บาทหนึ่งแห้งนักหมื่น อันนี้บ่ที่ว่าร้านคำที่เป็นข่าวนะร้านนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่นห้านนี้ร้านนี่บ่แม่นห้านนี้
อ๋อก็คือว่าพอใจคือกันค่ะ
พูนสาขาเวียงจันทน์
โอ้สาขาเวียงบ่ ใส่คือว่าเซโนเซโน
บ่แม่น อ่าแล้วจะไปต่ออีกตลาดด้วยจ้า
สวัสดีสบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง มาแต่ตลาดก็ไปมอนไปมอนเราไปซื้อหยังมาบู้ได้หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้อง อ่า ป้าเถอะแม่เฮ็ดปวกนะไปซื้ออีแล้วได้ข่อยนะแม่เอ้ย ซื้ออีแล้วยันมันบ่พอมันมีแต่เท่าๆอันนี้ฮะ อ่า มาเบิ่งดูรีวิวเบิ่งดูได้หยังแน่
ได้ยังไปตลาดกับนางมน
ได้แต่ผัก <laughs> ไปเมาผัก
เออเฮ็ดปวกอันนี้นะ
อ่าเฮ็ดปวกค่ะ
ลายมัน
อ่าช่องแม่ลูกนะสบายดีให้ป้ามนแน่
สบายดีจ้า
จ้า อืม
เฮ็ดปวก
ห้าสิบเลยแม่
ห้าสิบพัน
อืม
หลายหลายอ่ะ
ร้อยบาท
เอาซื้อมาไว้ใส่นี่นะคู่ละสามสิบบาท
เฮ็ดปวก
เออใส่เบิ่งดูค่ะ บ่มีเกิบแตะใส่อยู่เฮือนอยู่ซาน
นางมนมาซื้อซีนแห้งด้วยพี่น้อง
อ่าซื้อสิ้นแห้ง
คือเฮ็ดเถา
เอาเห็ดเถามันถึกอันนี้ อ่าเห็ดจุ้มอะไร
พันบ่
เก้าพัน อืม
แห้ง
นั่นแหละ
แม่มอนก็ซื้อแล้ว
หาได้หันเอามาปนสกันโอนเอาไปล้างแกงเด้อ บางรีมึงดูได้ยังแน่ฮะ
แลน
แลน
อืม
เจ้าสิมาเห็นอะไรแลน
ปิ้งปลาดุกปิ้งสิ้นไก่
คอยสิออม
สิอ้อม
ใส่เห็ดเพาะตื้อเห็ดเพาะมีปะ
เกือบอีแตะ
เอามาก็ใส่ลูกคู่หนึ่ง
เดี๋ยวก็ซื้อ
ย่างยาก แกะออกเลย ซื้อมาไว้ใส่ย่างในเฮือนนี่เลย
กูสามสิบ
เออ
ว้าขึ้นหอดสามสิบแล้วเนาะเกิดมันเพราะมันสิบห้าพันกีบ
เออครูสิมหาพันกีบแล้ว
เออขึ้นหอดสามสิบแล้วว้า
สามสิบพันปัจจุบันนะ
สามสิบพันกีบ
สามสิบบาทก็สิบห้าพันนั่นแหละ คอยไล่สามสิบบาทคอยไล่เป็นเงินบาทเดี๋ยวนี้
สามสิบบาทสิบห้าพัน
เป็นเท่าไรสะ
เขาสิว่าได้ละ
อืมก็แม่น
ฮะ
ก็สามสิบบาทก็สิบห้าพันคุณแม่ห้าพันกีบก็สิบบาทถ้าไหลเป็นเงินน้อยถ้าไหลเป็นเงินบาทถ้าเป็นใบใหญ่ก็ไหลบ่ได้
แล้วแม่นความมันแล้ว
เออ ก็สิบาทจังไรสะ
ของไผ่อันนี้ของแม่เฒ่าจี้
เออของ
เออของ
ใส่ที่ผัก
ของข่อยก็ซื้ออีกกำหนึ่งของข่อยนั่นเออ
ที่ผัก
ของกินแตกแม่เอ้ยของกินซุกของไผ่น่ะ
โอ้ยของกินซุปข่อยได้อ่อมปลาดุกเลยนี่
โอ้ยมันย่อยเสียชินแม่มันย่อยเสียชิน
ฮะคือแตกเนี่ยจะว่าคือแตก
อ่า ไปล่างเฮ็ดนี่
เฮ้ยตำถั่วเลย
เดี๋ยวของเขาจี้
อืม ออมแลน
สิเมื่อเอาเฮ็ดอยู่เฮือนเฮ็ดก็ซื้อไปเลย
อืม
เออเอามาแกงที่แลคุณเจ้าสิไปจุ่มแต่อยู่พุ่นบ่
เฮ็ดเออสิเมื่อเฮ็ดอยู่เฮือน
ล่างเฮ็ดเนาะ
เขือ
ล่างเฮ็ดแกงใส่ผักสอกผักใส่นะบ่ได้น้ำยานางเด้ ผักอันนั้นก็ชักติ้วก็ซื้อแล้วผักอันนั้นก็ซื้อแล้ว
นางก็มีนางในต้นก็มี
ของเขาจี้ไปของเขาจี้
เนี่ย ใช้ปลาทูแล้วค่ะแม่
ไปประตูเรา
นะสาว
กุ้งเอ้ยมาเอาเด้อ
อืมทางนี้แจ้งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอามา
มาเอาคือ
เอาสองโตคือมันน้อยแท้
เออของโลกหั่นแหละ สมเงินบ่หลายและงบหน่อย
นะสาว สบายดี เอฟ ซี ให้แน่
หน่อย สบายดี
อ่า
นางมนต์ซื้อให้โลหนึ่งปลาทู
เงินละเรือบัละของเรานะเรือของเราหัน
หอมหาพันเอาอะไรเบิ่งเลย
ไล่เบิ่งดู
อันนี้ได้อันนี้
เรือก็ขึ้นให้เราเงินของเรานะ
สิบ สิบ
อืม
ผักหอมหาพัน
เฮ็ดสิบ อันนี้สิบบ่
บ่ได้ผักหอมก็หา
ห้า
อืม
สิบห้า
เก้า
เศร้าเศร้าห้าบ่เออ
เก้าห้า สามสิบห้า
สามสิบห้า
อืม
อี
อันนี้ของข่อยซื้อตัวนั้น
อันนั้นนะของนางมนต์บ่ไรดอกอันนั้นนะ
อี
บ่ได้บ่เงินคอยแปดสิบ
เงินจะแปดสิบ
โดย
ขึ้นในละหาสิบแม่ สามสิบห้า
ผมมึกเขาจ้าเฮ็ดปวกบ้านแท้นะ
สี่สิบห้า เอาก็จะเอาสีแกงเนี่ย
ขอบใจหลายๆ
เอ้า
มา เหลือบอกมาขอบใจหลายๆ
เหลือแล้วของร้านจะซื้อให้
เออขอบใจขอบใจ
โยเครื่องโลมาสองตัวเอากล้วยแม่ เออว่าหยังก็ได้ว่าที่พ่อกินคนก็ยุบยุบอยู่ในเฮือนน่ะ แล้วเอาโลหนึ่งให้เราโลดเอาซื้อโลดเป็นหยังดอก
กำลังกินข้าวเด็กหน่อยพาเด็กหน่อยกินข้าว
อืม เห็ดเพียงกินได้มากินแกงเห็ดนี่
อ่านะอ่ากินแกงหน่อไม้เหลือ
คอยกินข้าวแล้วนี่
มาแกงเห็ดนะ
เมื่อวาน
จะไหนซุมเฮาแกงมากินน้ำเด้อ
คอยจะไปคนไปน้ำข่อย
ฮะ
ไปให้ให้เขาเบิ่งเด้อ
เอาเข้าไปบ่
เออเอาเข้าไปเบิ่งโตได้เด็กน้อยนั่น
เอาไปให้เบิ่งโลดเขาเบิ่งโตโลด
โอ้เป็นบ่มีรถแล้วเอาไปเบิ่ง
อันนี้ฮะเด้รถกันเด้
เขาไปน้ำข่อยนี่แหละ
เออ
ข่อยจะเมื่อเฮือน
เออเออ
อืมให้เขากินข้าวแล้วก็เมื่อในอีแม่
ข่อยก็ข่อยกินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อ
เออ
ไปถามงานเขาต้องเบิ่งโต
เขาต้องอยากเห็นคน
เออโอ้ยมันเป็นเวียกเขาเคยเห็นอยู่อยู่นำคน
เออ เด็กน้อยมาแต่ไซเด็กน้อยสองคน
เขาเคยเห็นนำคนมาแต่บ้านพุ่นละบ้านผัวพุ่นละว่ามาแต่มหาชัยพุ่นละ
อืม
เขาเคยอยู่นำคนเคยเห็นเคยเป็นแบบบ้านเคยอยู่งานนะ
ให้แม่มอนหาอันไปทำงาน แกงเห็ดปวกนี่มากินเด้อนี่
อ่า
จะหน่อยแกง
ไปเห็นงานในบ้านนี่แหละพี่น้องงานรีสอร์ทนี่แหละ
ให้ไผ่แกงย่นแกงแล้วค่อย
เขาเคยเห็ดอยู่แต่กรรมมันเคยเห็ดอยู่ท่าแขก
พี่น้อง
อืม
เว้ยกับน้องถ้าไปนั่งเฮียงกันรู้สึกเบิ่งเอ้ยกับน้องหน้าคือกันอยู่บ่ สติจะย่างมาพี่หน้ากับอีแม่พี่ <laughs> โอ้ยนี่แหละสิน้องก็บ่ให้ได้ด้วนได้แนวจะได้มันมีเสื้อมีแนวเนาะอ้วนก็ได้
อ้วนอ้วน
อ่าอันนี้แม่จีดกับแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อซองเอ้ยน้องเด้อนี่ลูกน้องสาวหล่า
เอื้อยกกกับน้องหล่า
ถ้าจีดนะจักปีน่ะ
ห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลาย
โอ้ห้าสิบละบ่เจ้านะฮอดอยู่บ่
เออป้าโต๊ะ
อ่อนแล้ว
หน้าคือบ่ได้ฮอดห้าสิบ
เคยได้ป้าโต๊ะ
เกิดเจ็ดสิบเกิดเจ็ดสองพักร้อยเจ็ดสิบสอง
อีแม่ได้สะ
ค่อยเกิดหกสอง
จะเกิดหกสอง
อืมเพิ่นเกิดเจ็ดสอง
ลูกลูกหล่าหมู่บ่
เพิ่นลืนสิบปี <laughs> ลาหมู่เพิ่น
หน้าหมูแล้ว
อี
ลืนสิบปี
สิบปี อืม นี่แหละพี่น้องก็จะเพื่อพากันอ้วนนะกันนี่แล้วก็มีกรรมพันธุ์นำกันหมดแหละ
อ้วนแบบได้
เอาไปเห็ดยังอะไรใบอะเนาะนะ
เป็นหุ่นเดียวกันเลย
ได้แนวพอเทาพอเทาอ้วน
พอได้อีพ่อ
พอของพอเทาเจ้าแหละพอคอยนี่
พอเฒ่านะ
เออพอเฒ่านะเราอ้วนแนวเราน้องชายเราแห่งบักใหญ่สูงแบบฝรั่งเลยนะ
ถ้าจีดก็ได้เห็นบ่พอเฒ่า
เห็นไปจังบ่เห็น
ไม่เฒ่าได้สะ
เฒ่าบ่เห็นแล้วคนได้คนละก็เสียเนาะ
เออ
โอ
แล้วได้นี่ละเสียบ่เห็นแม่แม่
้ แสดงว่าได้อันสาวจีดเราเสียเลยบ่ไม่เฒ่านะ
ก็เกิดเช้าจี้เดี๋ยวแล้วตายหัวลูก
โอ
ตายได้ลูกแม่เฒ่านะ
้คลอดเอง แสดงว่าสาวจีดนี่โตใหญ่ขนาดตอนน้อยๆนี่
คลอดห้องหมอ
หงหมอใส่แม่
หมอแข็งนะ
ไม่เฒ่าแล้วคนใส่คนสวรรค์บอก
คนพลาน
พลาน
เอาแล้วพอเฒ่าได้สะ
พอเฒ่ากับคนผู้แลบ้านนายมผู้แลหาเขามาอยู่พี่เนาะ
คนนั้น นายก
เอ
พกเสือพกเสืออะไรง่ายมันอยู่สวรรค์
อ เออจะจังสั้นบ่
เราเป็น
เขาได้ซื้อเฮ็ดปวกเนี่ย
ทหารพ่อเฒ่านะ
อันนั้นห้าสี่สิบพันตอนนี้นะห้าสิบ
นางมนต์ซื้อสิแกงเฮ็ดนี่
อืม
คอยซื้อเมื่อวานนี่สี่สิบดอกงามงาม
เออมันเละอันนี้ค่ะ
เขาจะเอามาขายหรอกขายเลยนะเอาอีตานะมาขาย
สิแกงกินอะไรสุดอยาก
นี่ได้หาสิ
ตัวจูมเนี่ยห้าสิบ
ตัวนี้หาสิ
เมื่อวานนี่สามหาทำนี่แหละเนาะ
เออตัวจุ่มนี่โคตรโพเนาะเปื่อยและฝน
เออ
จุ่มกัน
ตกค่ำเมื่อวานนี่เนาะ
ก็จะได้
เมื่อวานฝนตกค่ำ
มันไปเลาะหาเนาะ
ตอนช่วยเขาก็สิออมแล้ว
แล้วไปเลาะยังไปใช้หยาบหยาบอยู่หลังเขาหลังออกพอกัดคุดที่หล่อพร้อมหาเฮ็ดพอ
คิดว่าเอาเฮ็ดเพาะเฮ็ด
พอก็ให้ได้น้อยจุดไปหาซอยเขาก็ไปหักบ่ได้
ใช่หยับหยาบ อืม
ได้เฮ็ดสี่ห้าดอกเฮ็ด
เอโอเคเนาะพี่น้องเนาะอืมเอพี่น้องเห็ดปวกเขาซื้อมา ถุงละห้าสิบพัน ถุงละร้อยบาทเพื่อนนี่พี่น้องเอ้ย
อ้าว
นะได้พี่น้องบัดนี้เพิ่นก็มาเสริมสวยได้พี่น้องนะสาวข่อยเฮ็ดเล็บได้เพิ่นบาทนี้ได้สะออนเนาะ
อืม
เฮ็ดเล็บท่าได้แล้วก็ไปอุ้มร้านแหละบัดนี้พี่น้องอันนั้นก็แม่หมอนเฮ้ยเนาะพี่น้อง
คุณแม่ก็สิเติมคิวคุณแม่เนี่ยก็
เจ้าเสียหยังก็
เติมคิว
เติมคิวอีกแล้ว
อืม
เจ้าซักน้ำเหล้านี่บ่
แล้วคำล่านี่แล้วแล้วอันมื้อนี้เรามาเติมมาเติมให้ข่อย
บ่ อ๋อเบิ่งพี่น้องถ้าได้เฮ็ดเล็บทั้งตีนทั้งมือนั่นผู้สาว
สามสิบ
สามสิบพันกีบ
เที่ยวขอได้
เสี่ยวบ่
เดี๋ยวน้องรุ่น
เออคือได้เสี่ยวงามแท้บ่อืม
กูกับคนงามเนาะ
เอาละเด้อพี่น้องบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจาก จบกันแค่นี้นะแม่หมอน บ๊ายบาย จ้าจ้า